สิบ ข้อดี ทำไมใครๆก็อยากเป็นตัวแทนอีฟ ข้อที่ หนึ่ง อีฟมีชีวิต มีตัวตน มี story brand มากกว่า เก้า ปี ข้อที่ สอง อีฟเป็นแบรนด์ของไทยที่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ข้อที่ สาม อีฟคิดสูตรเอง โดยยึดจากความต้องการและแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ข้อที่ สี่ อีฟตอบโจทย์ผู้บริโภค เพราะมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทั้งสกินแคร์ บอดี้แคร์ คอสเมติก อาหารเสริม ข้อที่ ห้า อีฟมีระบบตัวแทนที่แข็งแกร่ง พร้อมเปลี่ยนชีวิตตัวแทนให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ข้อที่ หก อีฟเปิดจองสินค้าโดยไม่เก็บมัดจำ ไม่เคยเทสินค้า และดูแลตัวแทนทุกระดับอย่างเท่าเทียม ข้อที่ เจ็ด อีฟมีรีวิวจากผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสนรีวิว ข้อที่ แปด อีฟมีเครื่องมือการตลาดที่ทรงพลัง มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคน ข้อที่ เก้า อีฟไม่เคยหยุดพัฒนา จนก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านสุขภาพและความงาม ข้อที่ สิบ อีฟมีนโยบายตอบแทนลูกค้า ตอบแทนตัวแทน และตอบแทนสังคมอยู่ประจำเมื่อเรามีโอกาส ข้อที่ สิบบวกหนึ่ง อีฟมีบอสทั้ง สาม บวกสุดยอดผู้จัดการโรงงาน พี่อเนก ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมอยู่เคียงข้างตัวแทนและสร้างความสำเร็จให้ทุกคน